สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพสุสานแท็กซี่จอดทิ้งร้างนับคันไม่ถ้วนเซ่นพิษโควิดระบาดจากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก กรุงเทพมหานครโพสต์ภาพรถแท็กซี่จำนวนกว่า หกหมื่น คันถูกจอดทิ้งร้างรอวันถูกยึดหรือไม่ก็ต้องขายเป็นเศษเหล็กหลังจากสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในประเทศไทยโดยบางคันถูกจอดทิ้งนานข้ามปีจนมีเถาวัลย์ขึ้นมาล้อมรอบตัวรถเพจ เฟซบุ๊ก โพสต์ภาพข้อความระบุว่าสุสานแท็กซี่จอดทิ้งร้างนับไม่ถ้วนเซ่นวิกฤตโควิดระบาดขณะนี้จำนวนแท็กซี่กว่า หกหมื่น คันถูกจอดทิ้งร้างรอวันถูกยึดหรือไม่ก็ขายเป็นเศษเหล็กนี่คือวิกฤตที่ผู้ประกอบการกำลังเผชิญแท็กซี่ถูกร้างจอดเรียงรายบนพื้นที่สามไร่ของสหกรณ์บวรแท็กซี่พุทธมณฑลสายสี่ท่ามกลางเถาวัลย์ที่ขึ้นมาล้อมรอบรถบางคันจอดทิ้งนานข้ามปีมีสภาพไม่ต่างจากสุสานรถเก่าขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ